สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาระบายสีหน้ากากอาหมวยนะครับ อันดับแรกเราจะระบายในส่วนของ ตัวเสื้อก่อนนะครับ โดยใช้สีเทานะครับทำเป็นน้ำหนักของเงา ใช้สีเทาทำน้ำหนักของเงานะครับ เพราะว่าชุดของหน้ากากอาหมวยเป็นชุดที่เป็นสี ขาวนะครับ บางครั้งบางที่ก็ใช้สีฟ้าเป็นเงา ใช้สีน้ำเงินเป็นเงา ใช้สีม่วงเป็นเงาก็ได้นะครับ แต่ว่า ลวดลายบนเสื้อของหน้ากากอาหมวยดันเป็นสีน้ำเงินนะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้สีเงาเป็นสีน้ำเงินมันคงจะไปด้วยกันจนหมดนะครับ แล้วก็คงจะดูยากนะครับ เดี๋ยว ระบายตัดเส้นตรงนี้ให้โอเคอีกนิดนึง จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ ต่อมาก็ใช้สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินระบายในส่วนของ ริบบิ้นบนหัวนะครับ น้ำเงินนี้มันออกม่วงๆไปนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นชื่อสีทางพวกสีน้ำอะไรจะเรียกอุลตรามารีนนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่สีของ หน้ากากอาหมวย นะครับ สีของลายมันจะออกฟ้ากว่านี้นะครับ บอกชื่อสีไปเดี๋ยวน้องๆจะงง ไม่เอาดีกว่าไม่พูดถึงดีกว่านะครับ ออกเป็นฟ้าฟ้าประมาณนี้นะครับ ก็ระบายทับไปเลย แล้วก็ อันนี้ระบายในส่วนที่ เป็น ตะเข็บเสื้อนะครับ ตะเข็บนะไม่ใช่ตะขาบนะครับ อ๋อ มันมีตะเข็บตรงไหนบ้าง ประมาณนี้แล้วก็ รองเท้านะครับ คราวนี้ก็มาวาดลวดลายที่เสื้อนะครับ เสื้อของหน้ากากอาหมวย อันนี้ก็เป็นลายคล้ายๆก้อนเมฆนะครับ ไม่รู้ว่าแกะมา ถูกหรือผิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกๆนะครับ ต่อมาก็ ที่เสื้อนะครับ มันจะมีเป็น ขีดขีดนะครับ แล้วก็มี หัวท้ายแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ทีนี้ลายบริเวณตัวเสื้อนี้นะครับ เราจะใช้วิธี ขีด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 อย่างนี้ก็พอนะครับ เพราะว่าแกะไม่ออกเหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นลายยังไงนะครับ ตรงแขนเสื้อนี้ก็เป็นลายเดียวกันนะครับ แล้วก็ลายคลื่นนะครับ ปึ๊บ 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 ต่อมาก็ ลายที่อยู่ด้านล่างชั้นล่างสุดนะครับ เป็นลายคล้ายๆพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็ ใส่น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ น้ำหนักเงา ต่อมาก็ระบายผมนะครับ ใช้สีเดิมเลย เราจะไม่ถมดำ นะครับ ตรงนี้เพราะว่าการระบายสีบางทีเราอาจจะให้น้ำหนักได้ดีกว่าการถมดำนะครับ ถ้าถมดำมันก็จะเป็น ปื้นๆสีดำไปเลยนะครับ ไม่มีน้ำหนักสี มาใส่น้ำหนักนะครับกับผม แล้วก็เหลือตรงมวยผมนะครับ อีกอันหนึ่ง สีที่ลายเสื้อของ หน้ากากอะไรนะ หน้ากากอาหมวยอาจจะไม่ค่อยสดใส ไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นสีไม้เนาะ ต่อมานะครับ ก็ระบายสีเนื้อของหน้ากากอาหมวยนะครับ สีผิว ก็ระบายไปให้เต็มเลยนะครับ ตรงมือของหน้ากากอาหมวยจะเป็นถุงมือสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาสีเทาระบายเป็นสีเงาของถุงมือนะครับ ต่อมาก็ปากนะครับ ปากสีแดง แล้วก็ใช้สีดำนะครับ ระบายที่ไม้นะครับ ใช้สี เทานะครับระบายเป็นเงาของมือนะครับ เล็กๆน้อยๆก็พอนะครับอย่าเยอะ คราวนี้ก็เอาสีนี้ มาระบายทับในบางส่วนของลายนะครับเพื่อให้มันดูมีสีเข้มขึ้น ไม่งั้นมันดูจืดๆไงไม่รู้ โชว์ ยังไม่เสร็จ กำลังจะเสร็จแล้วยังไม่เสร็จนะครับเราจะเหลือตรงส่วนที่เป็น ไข่มุกนะครับเราก็เอาสีเทานะครับมาระบายให้เป็นเงานิดหนึ่งนะครับเว้นขาวเอาไว้นะครับเป็น ไข่มุกมันมีความวิ้งวิ้งนะครับ เป็นไงล่ะมีความวิ้งวิ้งศัพท์ประเทศไหนเนาะ เอาล่ะสำหรับการระบายสี หน้ากากอาหมวยก็เสร็จแต่เพียงเท่านี้นะครับน้องๆหลายๆคน คงจะหัดวาดแล้วก็หัดระบายสีตามได้ไม่ยากนะครับกับหน้ากากอาหมวยนะครับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะสำหรับน้องๆที่ เพิ่งเข้ามาชมนะครับหรือ ผู้ปกครองที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากกดติดตามให้เราด้วยนะครับมีคลิปอะไรใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับให้ ได้หัดวาดรูปตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ